เรื่องนี้อยากให้ตำรวจช่วยกันตรวจสอบเพราะว่าสงสารน้องคนนี้มากถ้าเรื่องนี้เป็นจริงนะครับเรื่องของเรื่องก็คือตำรวจอุดรธานีไปจับกลุ่มไอซ์ล็อตใหญ่สามร้อยห้าสิบสี่กิโลกรัมไอซ์ล็อตนี้คุณผู้ชมครับถูกซุกอยู่ท้ายรถซึ่งเป็นรถของน้องนักศึกษาปีสี่ซึ่งเป็นผู้หญิง
ค่ะ
เธอตกใจมากครับเธอบอกว่าของทั้งหมดพ่อเป็นคนฝากเอาไว้ไม่คิดเลยว่าพ่อจะทำแบบนี้กับเธอได้ครับ
ไม่น่าจะทำอย่างนี้กับหนู ถ้าพ่อรักหนูจริงๆอะนะเขาก็ไม่น่าจะรักหนูตั้งแต่แรก หนูหนูไว้ใจพ่อมากเกินไป คือถ้าเรื่องมันเกิดแล้วพ่อก็ควรที่จะมารับผิดชอบ หนูก็ยังเด็กอะ พ่อรู้ไหมว่าหนูกลัวมากเลยหนูพยายามไม่ร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นอะ
พ่อฟังอยู่ไหมครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เธอร้องไห้ระบายความในใจนะกับนักข่าวของเราเลยนะครับเรื่องของเรื่องก็คือว่าตำรวจที่อุดรธานีไปจับกลุ่มไอซ์ไอซ์เนี่ยคุณผู้ชมครับมีทั้งหมดสามร้อยห้าสิบสี่กิโลกรัมมูลค่าประมาณสามร้อยห้าสิบสี่ล้านบาทนะครับ ไอซ์นี่ถูกซุกซ่อนอยู่ในท้ายรถนะครับคุณผู้ชมครับมันอยู่ในกระสอบคุณผู้ชมพอตำรวจไปตรวจสอบเธอบอกว่าเฮ้ย ตกใจมากเลยอ่ะเพราะว่าอะไรนี่นี่นี่คุณผู้ชมทั้งหมดนี่คือไอซ์หมดเลยนะครับ ของทั้งหมดพ่อเป็นคนฝากเอาไว้ไม่รู้เลยว่าข้างในคือยาเสพติดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่ ค่ายเสรีนนท์ค่ายเสรีนนยุทธจังหวัดอุดรธานีเขาจะรับแจ้งบอกว่าจะมีการส่งมอบยาไอซ์ล็อตใหญ่เลยนะซุกซ่อนอยู่ในถุงกระสอบยัดเอาไว้ในรถเก๋งคันสีขาวของน้องใบตองรถคันนี้จะจอดอยู่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลอุดรธานีนะครับทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเห็นรถตามที่สายบอกเลยนะครับก็เข้าไปแสดงตัวขอตรวจค้นเปิดหลังรถออกมาไปเจอกระสอบเป็นกระสอบคล้ายๆเป็นกระสอบสีลุ้งเนี่ยคุณผู้ชมสิบสองถุงอยู่ท้ายรถของเธอใบตองบอกว่าเพิ่งจะเช่ารถเอามาขับแล้วก็เปิดโรงแรมเท่านั้นเองกระสอบทั้งหมดเพื่อนรุ่นพี่เอามาใส่ไว้ตามที่พ่อฝากพอตำรวจเปิดดูข้างในเนี่ยคุณผู้ชมจริงๆเนี่ย มันเป็นถุงใบชาแห้งแล้วมันมีโลโก้ภาษาจีนติดอยู่เปิดออกมาเสร็จสับปั๊บอ้าวนี่คือไอซ์สามร้อยห้าสิบสี่กิโลกรัมตำรวจก็เลยควบคุมตัวเธอไปสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นางสาวใบตองนะคะให้การทั้งน้ำตาค่ะยืนยันว่าไม่รู้เรื่องไอซ์เลยโดยบอกว่าพ่อของเธอเป็นชาวสปป.ลาวอายุห้าสิบปีแยกทางกับแม่ตั้งแต่เธอยังเล็กนะคะเธอโตมากับตายายค่ะที่ผ่านมาพ่อก็ติดต่อมาบ้างสัก สองสาม เดือนครั้งไม่เคยรู้เลยว่าพ่อทำงานอะไรมีแค่ก่อนหน้านี้พ่อให้ช่วยขับรถดูเส้นทางส่งสินค้าสองครั้งเท่านั้นเองส่วนของกลางทั้งหมดพ่อโทรมาบอกว่าขอฝากของเอาไว้เดี๋ยวจะมีคนมารับไปไม่รู้มาก่อนว่าข้างในคือยาเสพติดหลังเกิดเรื่องก็โทรกลับไปหาพ่อทันทีแต่พ่อก็ไม่รับสายแล้วเธอบอกว่ารู้สึกเสียใจมากค่ะที่เชื่อใจพ่อ ก็เพราะว่าอยากให้พ่อรัก ตอนนี้เรียนอยู่ปีสี่กำลังจะจบแล้วทำไมพ่อถึงมาทำกับเธอแบบนี้ อยากให้พ่อมารับผิดชอบด้วย แต่ตำรวจเองก็ยังมีข้อสงสัยหลายอย่างนะคะ
ว่ายังไงฮะ
เช่นว่านางสาวใบตองมีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดอุดรธานีทำไมต้องเช่ารถใช้
อืม
ทำไมต้องเปิดโรงแรมนอน เดี๋ยวจะต้องมีการสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะซึ่งล่าสุดหัวหน้าชุดพนักงานสอบสวนขยายผลคดียาเสพติดของตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีคุมตัวนางสาวใบตองมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะแต่ว่ายังไม่เปิดเผยรายละเอียดเพราะว่าจะใช้เป็นข้อมูลในการไปขออนุมัติหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดซึ่งนางสาวใบตองบอกว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเพราะไม่สบายขณะเดียวกันครอบครัวของนางสาวใบตองตายายแล้วก็ป้าเดินทางมาเยี่ยมที่โรงพักนะบอกแค่สั้นๆว่าจะหาทนายมาช่วยเหลือหลานอย่างเต็มที่เพราะที่ผ่านมาหลานไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังและเชื่อว่าหลานสาวไม่ได้ทำสิ่งผิดกฎหมายเนื่องจากยังเด็กมากนะคะนอกจากครอบครัวแล้วยังมีเพื่อนของนางสาวใบตองมาเยี่ยมด้วยเหมือนกันเพื่อนบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าใบตองเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดที่ผ่านมาเป็นคนนิสัยดีรักเพื่อนขับรถไปรับไปส่งเพื่อนเป็นประจำส่วนตัวไม่เคยเจอหน้าพ่อของใบตองรู้ว่าอยู่ที่สปป.ลาวนะคะแต่ณตอนนี้ใบตองถูกจับเพื่อนรู้ข่าวก็รีบมาเยี่ยมค่ะ
ครับ
ก็เป็นคนที่ดีคนหนึ่งคนที่น่ารักคนหนึ่งเลย
เราเคยรู้ไหมว่าเขามายุ่งยาเสพติด
ไม่เคยรู้เลยค่ะ ก็เขาก็ตกใจมากเลยค่ะ เพราะว่าก็ไม่คิดว่าเขาจะทำด้วยความที่ก็เห็นว่าเขาฐานะที่บ้านก็ดีอยู่แล้ว ถ้าในฐานะเพื่อนก็ก็เป็นห่วงเพื่อนอยู่ค่ะ ก็อยากให้ รับ สิ่งที่ทำ
ตอนนี้ตำรวจไม่อนุญาตให้ประกันตัวนางสาวใบตองนะครับ
ค่ะ
คือของกลางเนี่ยคุณผู้ชมสามร้อยห้าสิบสี่ล้านกิโลกรัมหรือว่าสามร้อยห้าสิบสี่ล้านบาทมันเยอะมากจริงๆนะครับก็เตรียมนำตัวส่งฝากขังพรุ่งนี้นอกจากนี้นะครับกำลังรวบรวมพยานหลักฐานขอออกหมายจับพ่อของนางสาวใบตองรวมทั้งเครือข่ายที่ร่วมกันส่งไอล็อตนี้มาดำเนินคดีต่อไปเพราะคาดว่าน่าจะหลบหนีออกจากพื้นที่อุดรธานีไปแล้วหรือไม่งั้นก็อาจจะหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ได้ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ